เอาว่าอาจารย์มาขึ้นมาไหมครับ
ไป
พี่ไหวขึ้นมาปะ
ไปไม่ว่าเจ้าขึ้นมาได้นั่นเจ้าเห็นว่านั่นเห็นว่านั่นน่ะ
โอ้
มีไข่เจ้าว่าแล้วขึ้นมาได้ว่านั่นน่ะ
เมื่อวานจะเล่าใจออกเลยไหมผมโอ้มาแล้วครับโอ้เป็นเป็นต้อนรับต้อนรับต้อนรับ วาดทู มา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 คุณแม่มาแล้วครับอันนี้ เขาบอกคิดว่าฝันว่าเราเราสิขึ้นมาได้ครับผมเราขึ้นมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วจะไปได้หมวกมาใส่อีก
อัน
โอ้ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว
อีสานโซเล
ครับผม
ถ่ายรูปร่วมให้เนี้ยกับอาจารย์เข้ม
มาครับมามามา ครับมาหอดแล้วครับผมไปย้อนบุญย่าบารมีอาจารย์ ในที่สุดครับในที่สุดคุณแม่ก็มาถึง คุณแม่ก็มาถึงเพราะก็มาหอดครับอาจารย์เข็มกัน
สุดท้ายเนาะ
มาหอดสุดท้ายมูครับ แม่ไปนี่ แต่ไปประโยชน์ว่าไอ้ตุกี้ติตุกี้ขึ้นมาหอดก้อนเจ้าพุ่น
เป็นมือกล่องให้หลายคนค่ะถ่ายรูปให้หลายคน
เนี่ย นี่นี่นี่ไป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 ดูป้าไว้
ข่อยมาท่านหมู่แม่มันส่วนข่อยลงคันบ่มีหลานมันบ่ขึ้นมาฮอดปานนี้พอแต่มีหลานมันดีดดองดอง
ไปไปไปดูย่าไว้ย่าไว้ถามไหม อืม
มันทิ่มมันข่อย
อืม
คอยว่าทาเจ้าเลยเอาคอยได้ขึ้นมา
<laughs>
ย่าอ้อยค่ะ
น้องตุ๊กกี้ดูดูถามถามย่าดิย่าขึ้นมาได้
ไหวไหมคะตอนนี้ขึ้น
ยังไง
มันว่าตาคอยเลย
มา
ย่าไหวมั่งไม่ไหวมั่ง
ไหวมั่งไม่ไหวมั่ง
ย่าอดเอา
<laughs>
แหมบุญแล้ว
ตุ๊กกี้สู้ๆอืม
อีเตียว่าสูเลยตีแย่
สู้ๆค่ะสู้ๆคุณแม่มาทีหลัง
เอาเถอะเอาทื่อนึงเถอะนะ อันนี้ทำไปกลับได้หรือเปล่า
อันนี้อันนี้ถือไว้เนาะ มาทำบุญครับวันนี้มากราบขอพร มาสากมู ไป ค่อยๆทยอยลงไป
ปั๊บปะนั่ง
ไปกินน้ำไปนี่
บ่เหลวสูเอาน้ำมาแม่
นี่น้ำอยู่นี่ น้ำอยู่หลังถอดเอา
ต้องแบบว่าจะกินยำของ
ครับวันนี้เฮาสิ เดินทางลงครับผมเพราะรู้สึกว่าข้างล่างนี่ฝนตก <laughs>
เอากากินหยังเลย
แต่ว่ายังลอยหัวจักบาทเนาะ
ยี่สิบหมดละ
บ่แม่น
ยังมีสามสิบจ้ะ
อยู่ช่วงนี้ยี่สิบห้าบาท
อ้าวกับมันก็ยุคความยากง่ายเพิ่นขนขึ้นมา
ป้าดอันนี้บ่ได้เลยบ่ได้ถ่ายเอาเลยนี่ถ่ายเอาคน
พี่บักตูม
บ่ได้เด้บ่หันดีแม่ทายหายบ่ได้
เอาคือบ่ได้
งาม มันรูปเหมือนเหมือน
พี่ ครับทางเฮาลงไปพูดพี่น้องพุ่นน่ะทางลง
รูปมันบ่งามก็เลยว่า
ลงใส่ขายังยังยังลงไปได้อบัดนี้ ไป ลงไปอาจารย์ว่าตัวไผตัวมัน
โตไผโตมันละบาดมาบ่ให้โตไผโตมัน
เตี๋ย
สิบ่มาบาดใดกันคุ้มจนว่า
ทุ่มจะว่ามาอีหล่ะ
ว่าฝนสิตกก่อนบัดนี้เฮา
คุ้มจนว่ามา
มาแล้วฝนสิตก
อีไผส่วนขอยลงตะพันหนึ่งผุนตัว
เจ้าเห็นเขาเจ้าลงสิบ่ยังเพิ่นยังเพิ่นลง
อืมเป็นตาหงายหลังอยู่
อืม
อ่ะ ครับพี่น้องเดินทางกลับครับ จำครับจำมานี่เดินทางกลับ
นั่นเย้ เอาเวลาเด้
<sighs> ทำใจครับทำใจก่อน หายใจเข้าลึกหายใจเข้าลึก มึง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 ผลลงมันที่ผลลง
โอ้ท่าน
ครับเบิ้งมันที่ผลลง
เจ้าของบ่ชำนาญไปลงคือเพิ่นจังซั่นก็
จัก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 พี่น้องห้ามผลลง เดินย่ำลงลงก็สิลงง่ายเนี่ยครับแต่ว่าใส่ความระมัดระวังนะครับ
ของขาเจ้าของก็ตกได้คือกันล่ะ
เจ้ ปื้อเจ้าก็ขึ้นมาได้วะ
โอ้ยเงียบ เว้าดีค่ะ
อึ๊บ
หอดมองได้ก็สิเคลื่อนมองหัน
<laughs> ครับผมเห็นเหมือนครับผมปุ่น
ไปแล้วนะคะ ลาก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่ค่ะ
ครับ โอ้ถึงแล้ววันที่หนึ่งสิกลับมาใหม่กลับมาผู้เดียวบ่ <laughs> อันถือว่าทุกคนกลับมาทุกคนเนาะ สาธุ มีไว้ก็สิมาปีนอีกทีหนึ่งแล้ว <laughs>
หัวได้
ฝนตกวะมันเจ้ามาหัน
เอาหัวเปียกเลยว่าสันจะซื้อหมวกติเด้น
ตะข่อยมาหันฝนตกพี่น้องครับ หันพอได้มา ร่างกายต้องแข็งแรงครับผม ร่างแข็งแรง กันบ่แข็งแรงก็มาด้วยใจบุญครับผมกันผู้ใดมีบุญคือคุณแม่อีกหน่อยมื้อนี้ครับเพิ่นมีบุญครับ บุญญาหลาย
บุญอาจารย์เข้ม
บุญอาจารย์เข้มศักดิ์ครับจังได๋ก็ ขอบคุณพระอาจารย์เข้มศักดิ์นะครับเด้อที่พาแม่ออกผมขึ้นมาได้นะครับ
แต่ผมก็ถิ่ม
แต่ผมก็ทิมแล้วครับผมปล่อยลงพุ่นแล้วครับ ผมบ่ให้ขึ้นมาแล้วครับผม นะครับ นี่ผม
พญาเซียนว่า
ปาดโตบ่ได้สิคิดว่าเราสิขึ้นมาได้ครับพี่น้องเบิ่งทาง
พญาเซียนว่าอีสานโซเหลวถามหาเมียจักเที่ยวว่า
บ่ถามครับบ่ถามผมบ่ถามเลยครับผม
แม่ พญาเซียนไปซอข่อยอยู่ข้างล่าง อีสานโซเหลวถามหาเมียจักเที่ยวพะนะ เอา
เอามา
มามาพี่นางมา
ข้าจะตีของนี้หั่นตีละครั้งหั่น เบิ่งทางลงเฮาพี่น้อง จิ้มปิมอยู่หั่น
เจ้าของก็ข่อยอยู่ดอกพี่นางมาไม่ยังห้อมมาไป ไม่ยังห้อมมาไป เออ บาดลงกับสิไข่ก็บาดขึ้นแน่บาดขึ้นมันทรมานอีหลีหัวใจเต้นตับตับอยู่
เตี้ย บาดเกิดทรมานครับบ่ นี่ครับเศร้าไม่แห้งไปนำได้ทีละสองเก่าสามเก่าเศร้าไม่แห้งไปนำครับ บึง ชมวิวทิวทัศน์ไปนำทาง
คอยเราไปก็พญาดาวเชียงใหม่
บ่ไอ้บ่อยขึ้นแล้วมีผู้ใดไปยุยงให้เจ้าขึ้นมาหั่น
เพิ่นอยู่แบบ มาได้แต่พญาห้อมมาได้ย้อนเพิ่นเนาะ สิถอยกันแต่ว่าจักเทื่อละเว้ย จ้าบ่มีพระคุ้มขายพากันลงตะโดนเด้ แต่ว่าเพิ่นก็ให้เวลาอยู่เพิ่นบ่ได้
ยาง ข่อยยางลงครับจิ้มปิมยางลงยางลงเลยครับ ข้างหลังนี่เมฆมากเชียวฝนสิตกแล้ว ฝนตกตรงภูเขา กบไผ่กะไร หญ้ากะไรพี่น้อง เจ้าพักจักเทียนี่เจ้าสิหอนขึ้นมาหอนนี่
โอ้ขอบ่นับเด้มันหลายผู้
ติพักหลายเทียติ ไปเรื่อยๆครับผมบ่ได้เขียวบ่ได้ขวดครับแต่ว่าไปให้เร็วที่สุด
บ่ไปคนน่ะก็สิไว้ก็
ใครเนี่ยย่ำลงเนาะย่ำลงได้แต่ยังไว้ซื้อ
ตอนขึ้นคักอีหลีเนาะพี่นางเนาะหาลังหมองหัวใจก็เต้นปัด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 ก็ต้องพักกันเด้
ไปได้เครื่องทั้งไปเถอะ
ขาอ่อนอ่ะ
ขาอ่อนแล้ว ได้เครื่องท่านไป
โหหนูหนูร้านแลนมาก
ดีๆมามามา ผ้าป่าลงในดีแล้ว หน้าคือขาวเถอะวะ หรือว่าหน้าซีด
หน้าซีด
ทางลงไก่เครื่องทางเลยพี่น้อง ครับเอาเราหันนี่พี่น้องเบิ้งข้างล่าง เอาหันลงข้างล่างกันเจ้ากาหันลงวะ โอ้ยอยู่ข้างล่าง ฝุ่น อุ้ย
มาใกล้ๆปะ
ครับ
ไปขึ้นยำแผงเยอะได้
อ๋อมันหย่อนเสียงทางนี้มันหย่อนเสียงกระดำทุกคน
เอา
เห็นว่าเจ้าทางนี้กับเจ้ากับขาวดิเห็นมัน ฝุ่น สายวิ่งเลย ครับ
ก็ไอ้หอก
เอา ค่อยๆไปดิ ไปลงลงลงไปเบื้องตา
ตาค่อยๆเด้อตาเด้อ
ลงไปเบื้องตา
บอกลาไปเบื้องตาแล้วเร็วลาไปประยุงตา อายุงก็ตา ตาเจ้ามีแห้งตะเกินเจ้ามีแห้งตะเกินรอดีแม่ก้อนตา
ไหมครับผู้เฒ่า ขาบ่แข็งแรงครับผม เบิ่งดูแลกันไป
บักบักบักลาพยุงเออเอาตาไปนํดูแลตา ขาอ่อนเด้ช่วงลง
ไปเข้าทยอยลงไป ครับลงไปเรื่อยครับผมเดี๋ยวเฮาสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ไปเรื่อยครับ
ขาขึ้นบ่มีเมียขาก็
ผู้เฒ่าบ่แข็งแรงครับ เมียไปหาเอาหนาครับผม แล้วบ่เอาเมียไปครับเลยไปพ้ออยู่หนาก็เลยดงมานำ เบิ่งกันไปครับผม ยาวไปยาวไป มาเอายากินข้าวเสียบพี่น้องครับผม ไปนี่กินข้าวเสียบคักๆละมื้อนี้ อึบ แล้วก็ปวดบีแข้งครับ เบิ่งกันไปเรื่อยพี่น้อง เศร้าไปนำเฮ็ดไปนำ
ตาคาถาบ่